ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ Over Top Up นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังดาบิดบีย่ากันดีกว่านะครับผมบีย่าเนี่ยมีกี่เวอร์ชัน มีตัว Legendary มีตัวของโกเบนะ นะฮะโอเค ตัวที่ดีที่สุดเหรอ น่าจะเป็นตัว Big Team นะตอนนี้นะ ไม่รวมตัวล่าสุดนะ น่าจะเป็น Big Team แหละ อืม ใช่ Big Team ป่ะ Big Team ป่ะ นะฮะ Big Team ยิงคมหาช่องดีนะ นะ Big Team ยิงคมมาตัวโกเบเหรอ ตัวโกเบเหรอ ก็น่าจะสู้ไม่ได้ ด้วยความคมอะไรหลายอย่างไม่ได้ว่ะนะครับผม มา ตัวล่าสุดดีกว่าแน่ๆนะครับผมแต่ดีกว่าขนาดไหนไป นะครับผมเดบิดบีย่าตัวล่าสุดดีกว่าแน่ๆอือหือ จบสกอร์ว่ะ จบสกอร์สู้ตัวแบบ Big Team ไม่ได้เหรอ ถามจริง ถามจริงแต่นี้ยังไม่รวม boost นะ ยังไม่รวม boost แต่ boost ไปก็ได้ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีว่ะ <laughs> จริงนะสู้ไม่ได้อยู่ดีว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดบิดบีย่าเดี๋ยวนะ ต้องดูนะครับผม เกมรุกเนี่ยเดบิดบีย่าดีกว่า ครองบอลทุกอย่างดีกว่าขาดเลยขาดลอยมากครองบอลนะครับผมแล้วก็จ่ายบอลดีกว่าทุกอย่างโอ้โห แต่จบสกอร์เนี่ยเดบิดบีย่าจะมี boost นะครับผม จบสกอร์กับ ball control นะ ball control เนี่ยบีย่าจะมี boost boost บวกสองก็จะเป็นเก้าหกโอ้โหตัวนี้ก็ขาดไปอีกนะครับผมแล้วก็จบสกอร์มี boost อีก มี boost อีกสอง boost อีกสองก็จะเป็นอ่าเก้าสิบเอ็ด ห่างกันสอง ห่างกันสองก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะนะห่างกันสองก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ลูกโหม่งสู้บีย่าไม่ได้ ความโค้งสู้ตัว Big Team ไม่ได้ ความเร็ว ตัวล่าสุดดีกว่านะครับผมความเร็วตัวล่าสุดดีกว่าแล้วก็จะมีพลังการยิงนะครับผมพลังการยิงเนี่ยตัวล่าสุดดีกว่าเยอะแล้วก็มี boost ด้วยนะครับผม boost อีกสองก็จะเป็นเก้าสี่ นะฮะแล้วก็จะมี boost แข็งแกร่ง แข็งแกร่งเหรอ มัน boost แข็งแกร่งเนี่ยนะ อือหือ boost แข็งแกร่งเหรอ boost ไปโหดีนะทำไมมันไม่ไม่ boost แบบ แบบพวกแบบหาช่องวะมันเป็น boost แข็งแกร่งอ่ะแบบบิย่าตัวล่าสุดอ่ะนะ มันเป็น boost แข็งแกร่งงงเลยทีนี้ งงเลยทีนี้นะครับผม boost แข็งแกร่งงงเลยฮะ แต่ก็แข็งแกร่งมันเท่ากันนะแต่ถ้ามี boost มันก็เก้าเอ้ยไม่ใช่เก้าดิหก หกแปดนะครับผม balance ตัวล่าสุดตัวล่าสุดดีกว่าโอเคนะครับผมโดยรวมแล้วตัวล่าสุดดีกว่านะแต่จบสกอร์ตัว Big Team ดีกว่าว่ะ ถึงจะ boost เลยนะถึงจะ boost พิเศษแล้วนะก็ยังสู้ตัว Big Team ไม่ได้เรื่องจบสกอร์เรื่องจบสกอร์นะครับผม นะโอเค โอเค แต่ถ้าโดยรวมจริงก็ตัวล่าสุดดีกว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ค่อนข้างเยอะแต่ปัญหาคือ ที่สงสัยคาใจคือไป boost แข็งแกร่ง แข็งแกร่งมันก็น้อยอยู่แล้วนะ แข็งแกร่งมันก็น้อยอยู่แล้วนะ ไป boost แข็งแกร่งเหรอ ทำไมทำไมไม่ boost เกมรุก นะ boost เกมรุก boost แบบพวก ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยไป boost แข็งแกร่งเหรอ คาใจเหมือนกันนะ คาใจเหมือนกันนะบิยาโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเดวิดบิยานะครับผมก็ตัว big team ก็ใช่ว่าจะแบบขาดลอยนะ มันยังมีทีเด็ดก็คือจบสกอร์คมกว่านะนะ big team ก็ยังยิงคมกว่าความโค้งดีกว่านะครับผมโอเค ตัวล่าสุดนี่คือทุกอย่างโดยรวมเลยโอเค ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมก็ขาดแค่จบสกอร์นั่นแหละอย่างอื่นก็คือดีกว่าหมดนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.